สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยผู้พูดเนี่ยชื่อว่าแกเบรียล เบิร์นสตีน หรือชื่อเล่นก็คือแกบบี้ เธอเป็นหนึ่งในผู้สอนการปฏิบัติเชิงจิตวิญญาณ เขียนหนังสือหลายเล่ม แล้วก็เป็นนักธุรกิจผู้หญิงที่เก่งมากๆเลย ในช่วงที่ผมสนใจทางจิตวิญญาณตอนแรกๆ ก็มีแกเบรียล เบิร์นสตีนนี่แหละครับที่ผมจะเข้าไปฟังคลิปของเธออยู่บ่อยๆ หนังสือที่มีชื่อเสียงของเธอก็มีอยู่หลายเล่ม แต่ว่าเล่มที่ติดหูมากที่สุดก็คือ The Universe Has Your Back สำหรับต้นฉบับของคลิปนี้ก็มาจากช่อง โอน โอ ดับเบิลยู เอ็น ซึ่งเป็นช่องของ โอปร้า วินฟรีย์ นะครับ โดยชื่อคลิปก็คือ กาเบรียล เบิร์นสตีน The Universe Has Your Back หรือจักรวาลที่พร้อมสนับสนุนคุณ การพูดของเธอในครั้งนี้จะมอบกระบวนการถึง ห้า วิธีในการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลนะครับ เอาละครับ เรามาฟังกันได้เลย ในวันปีใหม่ ปี สองพันสิบห้า ฉันมีแผนการ แผนการที่ว่าก็คือการตั้งครรภ์ ฉันเขียนมันลงไปมันสมบูรณ์แบบมากๆ ฉันวางแผนตั้งครรภ์ในเดือนกุมภาพันธ์ จากนั้นก็จะใช้เวลาตลอด เก้า เดือนในการเขียนหนังสือเล่มใหม่ที่ชื่อว่า The Universe Has Your Back แล้วฉันจะคลอดลูกตอนฤดูใบไม้ร่วง มีลูกหนึ่งคน แล้วก็ส่งหนังสือที่เขียนเสร็จ จากนั้นก็หยุดไปสามเดือนเพื่อดูแลลูก แล้วก็จะไปเดินสายโปรโมทหนังสือต่อ ฟังดูเป็นแผนการที่สมบูรณ์แบบใช่ไหมล่ะคะ แผนที่สมบูรณ์แบบ ติดก็เพียงอย่างเดียว ตัวฉันดันไม่ตั้งครรภ์ ผ่านไปเดือนแล้วเดือนเล่าที่ฉันเอาแต่นับวันไปล่วงหน้าเก้าเดือน ฉันเริ่มที่จะมองสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดเบื้องหน้า ฉันเริ่มคิดว่าโอเค ฉันมีกำหนดการที่ต้องไปพูดกี่ที่ มีสัญญาที่ต้องทำเรื่องอะไรบ้าง จากนั้นฉันก็เริ่มยกเลิกการทำสัญญา เริ่มยกเลิกกำหนดการที่จะขึ้นไปพูด ฉันเริ่มทำให้บรรณาธิการแทบเป็นบ้า โดยการพยายามเปลี่ยนกำหนดการที่ต้องตีพิมพ์หนังสือ ฉันเริ่มทำให้สามีแทบเป็นบ้า เพราะมันไม่เซ็กซี่เอาซะเลย ในการพยายามให้เกิดการตั้งครรภ์ตามกำหนดการที่ได้เตรียมไว้ ฉันเริ่มทำให้ตัวเองแทบเป็นบ้า เพราะฉันพยายามควบคุมบางสิ่งที่ฉันไม่มีอำนาจควบคุมได้เลย ตลอดเวลาช่วงนั้น ฉันเอาแต่บอกทุกคนว่า ฉันตั้งใจที่จะตั้งครรภ์ ฉันตั้งใจที่จะควบคุมทุกรายละเอียดทั้งหมด แล้วเวลาหกเดือนก็ผ่านไป ฉันก็ยังไม่ตั้งครรภ์ ถึงจุดนี้ฉันเริ่มกังวลแล้ว ฉันอายุมากขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายฉันไม่ทำงาน ฉันจะต้องผิดปกติแน่ๆ ฉันเริ่มรู้สึกอับอาย แต่ฉันไม่พูดถึงมันหรอก ฉันจะไม่บอกใครทั้งนั้นว่ารู้สึกยังไง แต่ทุกครั้งที่ฉันเล่น Instagram หรือ Facebook มันก็ทำให้ฉันยิ่งมองเห็นเด็กทารกเพิ่มขึ้น ฉันเริ่มรู้สึกแปลกแยกและโดดเดี่ยว เริ่มเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่อยู่รอบๆ เพื่อทำให้เรื่องแย่ลงไปอีก ฉันป่าวประกาศการตั้งครรภ์ไปล่วงหน้ากับเพื่อนๆและสมาชิกในครอบครัว ฉันไปไกลถึงขนาดประกาศบนเวทีที่สาธารณะ และบอกเหล่านักเรียนว่าฉันกำลังวางแผนที่จะตั้งครรภ์ เรื่องมันก็เลยแย่และยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ในตอนที่ฉันเดินทางไปเซ็นหนังสือ มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งเดินมาหาฉันเพื่อให้เซ็นหนังสือให้ จากนั้นเธอก็จับมือฉันไว้แล้วพูดว่า รู้ไหมแกบบี้ ฉันได้ทำการสื่อสารกับจิตวิญญาณของลูกเธอ และลูกก็มีสารบางอย่างที่อยากมอบให้แก่คุณ คำพูดของเธอนี่เหมือนผลักฉันตกเหวลงไปเลย เวลาอีกหกเดือนก็ผ่านไป วันก่อนปีใหม่ เราไปทานมื้อค่ำกับเพื่อนทุกคนสมัยมหาวิทยาลัย และทุกคนก็มีลูกมาด้วยอย่างน้อยหนึ่งคน บางคนกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง และมีคู่หนึ่งที่รับเด็กมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ฉันนั่งอยู่ที่นั่น ตรงนั้นที่โต๊ะอาหาร เฝ้าดูทุกคนกำลังเตรียมพร้อมเด็กๆเพื่อทานอาหาร หรือพาเด็กๆไปเข้านอน ฉันรู้สึกเหมือนล้าหลังช้ากว่าทุกคน นี่ฉันกำลังจะพลาดช่วงเวลาแห่งชีวิต และมันไม่รู้สึกดีเอาซะเลย แล้วฉันก็ตื่นขึ้นในเช้าวันต่อมาซึ่งเป็นวันปีใหม่ ปีหนึ่งเต็มๆได้ผ่านพ้นไปแล้ว วันนั้นฉันก็มีประจำเดือน ฉันใช้เวลาตลอดหนึ่งปีเพื่อพยายามให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ฉันใช้เวลาหนึ่งปีเพื่อพยายามให้ร่างกายทำในสิ่งที่มันจะไม่ทำ ฉันรู้สึกอับอาย รู้สึกแหว่งวิ่น รู้สึกแปลกแยก ตัวฉันไม่ดีพอ ฉันทำให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ ต้องขอบคุณที่เพื่อนของฉันอยู่ในวันนั้นด้วย จอร์แดนเป็นเพื่อนทางจิตวิญญาณผู้ยอดเยี่ยมของฉัน จอร์แดนมองมาที่ฉัน เขาสังเกตถึงความซึมเศร้า แล้วพูดว่า เธอจ๋า เธอเป็นอะไรกันล่ะเนี่ย ฉันบอกว่า จอร์แดน ฉันทำให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ ร่างกายฉันไม่ยอมทำงาน ฉันทำให้มันเกิดขึ้นตามเวลาที่กำหนดไม่ได้ ฉันพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แต่มันก็ไม่ได้ผล เขาพูดว่า นี่ที่รัก หยุดเลย นี่ไม่ใช่วิธีที่เราทำสิ่งต่างๆ จงขอให้จักรวาลช่วยเธอ นี่คือหนึ่งในการพานพบจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ เมื่อฉันพร้อมที่จะรับฟัง ฉันพูดว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณจอร์แดน ฉันพร้อมที่จะฟังแล้ว ฉันพร้อมที่จะรับมันแล้ว ฉันเลยลุกขึ้นและเดินขึ้นไปชั้นบน ไปหาหมอนนั่งทำสมาธิส่วนตัวของฉัน จากนั้นก็นั่งลงและทำสมาธิ มันคือการขอความช่วยเหลือจากจักรวาล ฉันเริ่มรู้สึกถึงอาการยุบยิบในแขนขา ต่อมาแขนก็เริ่มชา และฉันเข้าใจว่าตัวเองกำลังเชื่อมต่อกับพลังงานที่สูงกว่า เป็นการปรากฏของสิ่งที่ไว้วางใจได้ ฉันรับรู้ถึงขนาดของความรักที่ยิ่งใหญ่ในตัวของฉัน และเริ่มต้นการเชื่อมต่อ เข้าสู่ความสมดุลอยู่ในระนาบเดียวกับพลังงานนั้น แล้วตอนนั้นเอง ฉันก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงที่มาจากปัญญาญาณ เสียงจากภูมิปัญญาภายในของฉัน เสียงนี้พูดกับฉันว่า แผนการของเธอได้ขัดขวางแผนงานของพระเจ้า ถึงเวลาที่จะศิโรราบแล้ว จากนั้นฉันก็รู้สึกถึงพลังงานที่เริ่มเคลื่อนที่ มันพาตัวฉันไปที่โต๊ะทำงาน นั่งลงโดยที่ฉันไม่ได้สมัครใจเลย ฉันวางมือลงไปบนคีย์บอร์ด มันคือคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ จากนั้นมันก็เริ่มต้นพิมพ์ พิมพ์ไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นที่ด้านบนของกระดาษ ถ้อยคำที่ไม่ใช่ของฉัน เขียนเอาไว้ว่า ต่อไปนี้คือขั้นตอนการศิโรราบทางจิตวิญญาณ ฉันบอกโอเค แล้วปล่อยให้ปลายนิ้วของตัวเองลื่นไหลไป สามสิบ นาที ฉันปล่อยให้ถ้อยคำพลั่งพลูผ่านหน้าจอไปเรื่อยๆ ถ้อยคำที่ไม่ใช่ของฉัน ไอเดียที่ไม่ใช่ของฉัน ระบบความเชื่ออันเป็นภูมิปัญญาที่นำทาง และภายในเวลาครึ่งชั่วโมงนั้น ฉันได้รับภูมิปัญญาเป็นห้าขั้นตอนของการศิโรราบทางจิตวิญญาณ เป็นขั้นตอนที่ฉันต้องการ เป็นสารที่ฉันกำลังมองหา เป็นคำชี้แนะที่เป็นภูมิปัญญาของการเชื่อมต่อ ตอนนี้ฉันก็ต้องกล้าหาญพอในการปล่อยทุกอย่างและให้จักรวาลเป็นผู้นำทางแทน เราทุกคนต้องมีความกล้าหาญที่จะทำแบบนั้นด้วย ทุกๆคนในห้องนี้ล้วนมีอะไรสักอย่างที่คุณพยายามเข้าควบคุม คุณรู้ใช่ไหมว่าฉันพูดถึงอะไร บางทีคุณอาจพยายามควบคุมเพื่อให้ได้แหวนวงนั้นที่นิ้วมือ บางทีคุณอาจพยายามควบคุมให้มีเงินสดในธนาคารมากขึ้น บางทีคุณอาจพยายามควบคุมผลการวินิจฉัยทางสุขภาพ แต่ทุกการควบคุม ทุกการชักนำ ทุกความพยายามที่จะสร้างบางอย่างให้เกิดขึ้น เป็นการสร้างการต่อต้าน มันคือการต่อต้านจากการเข้าสู่ระนาบเดียวกัน ต่อต้านเสียงจากปัญญาญาณที่เรียกหาคุณตลอดเวลา ต่อต้านจากการเชื่อมต่อพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของคุณมากนัก เป็นพลังที่อยู่ในตัวคุณ ที่คุณหลงลืมที่จะรับฟัง เพราะคุณเอาแต่ยุ่งกับการโฟกัสว่าตัวเองกำลังต้องการอะไร จนเมื่อมันไม่มีการต่อต้านนั่นแหละจึงจะเกิดการกลับมาอยู่ในระนาบเดียวกันเพื่อที่เราจะได้จดจำความจริงได้ว่าตัวเราคือใครและเมื่อไม่มีการต่อต้านคุณจึงจะเชื่อมต่อเข้ากับจักรวาล และจักรวาลก็คือพลังงานความรักที่อยู่ภายในเรามาตลอดมันอยู่รอบๆเราอยู่ในตัวเราและจะแนะนำเราอยู่เสมอ ผ่านขั้นตอนของการศิโรราบทางจิตวิญญาณนี้จึงจะทำให้เรากลับคืนสู่ระนาบเดียวและเชื่อมต่อกับพลังงานนั้น จงปล่อยวางสิ่งที่คิดว่าตัวเองต้องการและจดจำให้ได้ว่าแท้จริงแล้วคุณคือใคร ฉันเลยอยากถามทุกคนว่าคุณพร้อมที่จะศิโรราบแล้วหรือยัง เอาล่ะค่ะเยี่ยมเลยเพราะฉันมาที่นี่เพื่อที่จะมอบห้าขั้นตอนที่ใช้เองตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ขั้นตอนที่ทำให้ฉันกลับสู่ความสมดุลกลับมาสู่ระนาบเดียวกับจักรวาลหรือเรียกว่าการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง นี่คือขั้นตอนเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าจักรวาลพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่เสมอแม้ในตอนที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามทางที่คุณคาดหมาย พร้อมหรือยังคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง จงปล่อยมือจากพวงมาลัยแห่งการอธิษฐาน มีหลายคนมากอธิษฐานเพื่อขอเงินอธิษฐานเพื่อขอความสัมพันธ์อธิษฐานเพื่อขอให้ผลลัพธ์เป็นไปตามสิ่งที่อยากได้ในเวลาที่ต้องการให้มันเกิดขึ้น แต่ความลับของการอธิษฐานก็คือ จงลืมสิ่งที่คุณคิดว่ามันคือสิ่งที่จำเป็น เมื่อเราเริ่มหยุดที่จะอธิษฐานให้กับตัวเองเป็นสิ่งที่เราต้องการ แต่ให้คุณอธิษฐานเพื่อความดีสูงสุดสำหรับทุกคนแทน นั่นคือตอนที่เราสว่างขึ้นเป็นตอนที่ประตูที่มองไม่เห็นจะเริ่มเปิดออกเพื่อเราเป็นตอนที่เราเชื่อมต่อกับพลังงานที่แท้จริงของตัวเอง เมื่อคุณพูดว่าฉันอยากอธิษฐานเพื่อความดีสูงสุดสำหรับทุกคน มันไม่รู้สึกเยี่ยมเลยหรือ เคยคิดถึงสิ่งที่คุณพยายามควบคุมและยึดติดมันไหม ต่อไปนี้แค่คุณพูดกับตัวเองว่าฉันขออธิษฐานเพื่อความดีสูงสุดสำหรับทุกคน ความกดดันหายไปเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะต่อไปเป็นขั้นตอนที่สอง เริ่มโฟกัสต่อความเจริญรุ่งเรือง เราให้การโฟกัสมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ work เราโฟกัสกับการขาดเป็นสิ่งที่เราขาดหายไป ก็แล้วทำไมเราไม่กลับมาโฟกัสกับสิ่งดีงามความรุ่งเรืองที่มีอยู่ในชีวิตของเราแล้วล่ะคะ ในตอนที่ฉันหยุดโฟกัสกับการมีลูกที่ฉันคิดว่าตัวเองต้องการที่จะดึงดูดให้ปรากฏในเวลาที่เจาะจงและเริ่มหันกลับมาโฟกัสกับความงดงามในชีวิตแต่งงานของฉันโฟกัสในสุขภาวะของร่างกาย ฉันโฟกัสในการเดินทางทางจิตวิญญาณที่ฉันจำต้องไปต่อ ฉันจึงได้เริ่มค้นพบหลายอย่างที่เกี่ยวกับตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนและเมื่อฉันเริ่มต้นปล่อยวางมันจะกลับมาเชื่อมต่ออีกครั้ง ฉันรับรู้ว่าความกดดันในการที่ต้องได้บางอย่างได้สลายไป เมื่อคุณหยุดการโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการ และเริ่มหันกลับมาโฟกัสกับความรุ่งเรือง สิ่งดีงามที่มีอยู่ในชีวิตของตัวเองอยู่แล้ว อย่างความดีงามในวันนี้ที่ทุกคนได้เข้าร่วม Super Soul Session กับโอปร้า วินฟรีย์ คุณได้เล่นตีกลองกับโอปร้า นั่นมันเยี่ยมมาก เรามาโฟกัสเรื่องนี้กันดีกว่า เพื่อความรุ่งเรืองและความดีงามของชีวิตคุณ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สาม อุปสรรคคือทางอ้อมที่นำพาไปสู่ทิศทางที่ถูกต้อง สิ่งที่ฉันได้ตระหนักในเรื่องของการไม่ตั้งครรภ์แบบทันทีทันใด ที่จริงแล้วมันคือทางอ้อมที่นำไปสู่ทิศทางที่ถูกต้อง มันคือทางอ้อมที่นำไปสู่การเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณของฉัน มันคือทางอ้อมที่เป็นจุดตกต่ำในชีวิตของฉัน เพื่อที่จะได้มีโอกาสในการตื่นรู้ครั้งใหม่ รูมี่ได้กล่าวไว้ว่า บาดแผลคือที่แสงสว่างเข้าสู่ตัวของคุณ โดยแผลเช่นนั้น ตัวฉันได้ตื่นขึ้น ฉันได้รับมอบขั้นตอนพวกนี้ที่เป็นดั่งพรอันประเสริฐ เพื่อการเดินทางในการพัฒนาภาวะทางจิตวิญญาณ ที่ฉันจำเป็นต้องได้รับอย่างแท้จริง อุปสรรคของการไม่ตั้งครรภ์เป็นสิ่งที่จำเป็น ลูกของฉันที่อยู่ด้านบนบอกว่า ยังไม่ใช่ตอนนี้ เรามีแผนการร่วมกัน และฉันจำเป็นต้องผ่านเส้นทางนี้ บางทีคุณอาจเริ่มต้นมองอุปสรรคของตัวเอง อย่างการหย่าร้างเป็นโอกาส เป็นทางอ้อมเพื่อไปสู่ทิศทางที่ถูกต้อง และเป็นโอกาสที่จะได้รักตัวเองมากขึ้น บางทีการสูญเสียงานประจำคือโอกาสในการทำสิ่งที่เคยมีความฝันมาตลอด บางทีการวินิจฉัยจากหมออาจเป็นโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้า จงทำความเข้าใจและมองอุปสรรคว่ามันคือโอกาสของอะไร มันสามารถพลิกให้กลายเป็นโอกาสได้ยังไง เป็นโอกาสเพื่อความดีงาม เป็นโอกาสเพื่อเชื่อมต่อกับสัจธรรมได้มากยิ่งขึ้น ต่อไปขั้นตอนที่สี่ จงร้องขอสัญญาณ พวกเรานั้นสื่อสารกับจักรวาลอยู่เสมอ จักรวาลมอบสารให้เราอยู่เสมอ แต่เราเพียงแค่ไม่ได้รับฟัง แต่เมื่อเราร้องขอเราจะได้รับอยู่เสมอ นั่นคือกฎ จงร้องขอต่อสัญญาณว่าคุณมาถูกทางหรือไม่ ถูกทิศหรือเปล่า เมื่อเดือนก่อน ฉันก็ร้องขอสัญญาณ ฉันเอาปี สองพันสิบหก ที่พยายามมีลูกออกไปหมด ฉันพยายามกลับไปเชื่อมต่อกับสัจธรรมของตัวเอง และเมื่อเดือนก่อน ฉันตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วมาทำลูกกันเถอะ ฉันจึงเตรียมความพร้อม แต่ฉันก็เห็นตัวเองเหมือนนาฬิกาที่หมุนกลับไปสู่เรื่องเก่าอีกแล้ว กลับไปสู่การออกหนังสือเล่มใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น มีงานอะไรบ้างในปฏิทิน ทีมงานฉันจะรับมือมันได้ไหม ทุกคนเห็นด้วยกับไอเดียของฉันไหม แต่ต้องขอบคุณที่ฉันได้ใช้เวลาทั้งปีนั้นกับการศิโรราบทางจิตวิญญาณ ฉันก็เลยมีข้อมูลมากขึ้นเล็กน้อย จนสามารถหยุดตัวเองได้ทันท่วงที การหยุดก็แค่เป็นการพูดว่า ขอบคุณจักรวาลที่แสดงสัญญาณว่าฉันกำลังอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง ต่อมาในวันนั้น ฉันมองออกไปนอกหน้าต่างห้องทำงาน แล้วก็เห็นไก่งวงตัวอ้วนๆห้าตัวกำลังเดินเล่นอยู่ข้างนอกอย่างสบายใจ ฉันอัศจรรย์ใจมาก ไก่งวงป่าพวกนี้มันสวยจริงๆ ฉันนั่งมองมันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วสองชั่วโมงต่อมา ฉันก็ไปนั่งสมาธิและทำกระบวนการของฉันไป จากนั้นก็ได้ยินปัญญาญาณของตัวเองพูดว่า ไป Google หาความหมายทางจิตวิญญาณของไก่งวง ฉันบอกโอเค แล้วพอออกจากสมาธิก็ไปที่คอมพิวเตอร์ พิมพ์หาความหมายทางจิตวิญญาณของไก่งวง รู้ไหมคะ ความหมายทางจิตวิญญาณของไก่งวง แปลว่า ภาวะเจริญพันธุ์ พร้อมต่อการตั้งครรภ์ นั่นคือสารที่เหมาะเจาะที่สุดที่ฉันจำเป็นต้องได้ยิน เมื่อเรายินยอมให้ตัวเองเข้าถึงความมหัศจรรย์ และความอัศจรรย์ของการชี้แนะที่อยู่รอบๆ และภายในตัวเรา นั่นคือตอนที่เราเริ่มต้นใช้ชีวิตจริงๆ จักรวาลได้ชี้แนะฉันอีกรอบ จงร้องขอสัญญาณ แล้วคุณจะได้รับ มันเป็นงานของคุณที่จะต้องรับฟัง เพราะคุณทุกคนอาจร้องขอสัญญาณ แล้วก็ได้รับสารมาด้วย แต่คุณกลับไม่ได้ฟังมัน จงขอและรับฟัง จงมอบโอกาสในการฟังอย่างตั้งใจ และลงมือทำจากพื้นที่แห่งปัญญา และต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ห้า หากคุณคิดว่าตัวเองศิโรราบแล้ว จงศิโรราบให้มากยิ่งขึ้น ประโยคที่ฉันชื่นชอบมากที่สุดมาจากหนังสือ A Course in Miracles คือ ผู้ที่สามารถรอคอยได้ และรอคอยอย่างไม่มีความวิตกกังวล ความแน่นอนก็จะเกิดขึ้นแก่พวกเขาทุกคน รู้ไหมคะ เมื่อเราอยู่ในการเชื่อมต่อ เมื่อเราศิโรราบได้อย่างแท้จริง เมื่อเราร้องขอและรับฟัง มันคือการปล่อยให้จักรวาลเป็นผู้บอกเราว่าจะต้องไปที่ไหน ต้องทำอะไร จงนั่งสมาธิและอธิษฐานจิต แล้วในตอนที่คุณทำสมาธิอาจใช้ถ้อยคำแบบนี้ก็ได้ ให้คุณหายใจเข้าลึก และผ่อนลมหายใจออกมา จากนั้นก็พูดหรือนึกว่า เราขอคำแนะนำจากสัจธรรมและความจริงสูงสุด เพื่อเข้าสู่พื้นที่ในวันนี้ ขอบคุณจักรวาลที่ตอบรับในสิ่งที่เราเต็มใจส่งมอบให้ จากนั้นให้คุณคิดไปถึงสิ่งต่างๆที่คุณยึดถือเอาไว้ พื้นที่ของชีวิตใดที่คุณเต็มใจที่จะส่งมอบออกไป แล้วอธิษฐานต่อว่า ท่านปรารถนาให้ฉันไปที่ใด ท่านปรารถนาให้ฉันทำอะไร ท่านปรารถนาให้ฉันพูดอะไรและพูดกับใคร ขอบคุณจักรวาลที่ตอบรับสิ่งนี้จัดเรียงสิ่งต่างๆให้ใหม่และแสดงให้เห็นเส้นทางที่ฉันจะต้องไป จากนั้น คุณก็หายใจเข้าลึกและผ่อนลมหายใจออกมา นี่คือคำอธิษฐานที่ฉันใช้เองอยู่ทุกวัน ท่านปรารถนาให้ฉันไปที่ใด ท่านปรารถนาให้ฉันทำอะไร ท่านปรารถนาให้ฉันพูดอะไรและพูดกับใคร นี่คือถ้อยคำอันแสนงดงามจากหนังสือ A Course in Miracles จงนำมันกลับไปเพื่อใช้ในการอธิษฐานและศิโรราบอย่างเต็มที่และอย่างสมบูรณ์ กลายเป็นว่าจักรวาลมีแผนการที่กว้างไกลกว่าที่ฉันมีมากนัก แผนการนั้นไม่ใช่การตั้งครรภ์ในเวลาที่ฉันกำหนด แผนการนั้นคือฉันต้องเรียนรู้การเป็นแม่ให้กับตัวเองก่อนที่ฉันจะเป็นแม่ได้ พวกเราได้อาศัยอยู่ในห้วงเวลาที่จิตวิญญาณจำเป็นต่อพื้นฐาน มันเป็นการตอกย้ำเป็นสัมผัสแห่งการเชื่อมต่อ หากเราไม่มีฐานที่มั่นคง เราก็จะล้มลง เราต้องการการเชื่อมต่อในตอนนี้ และมันทำได้ผ่านขั้นตอนของการศิโรราบทางจิตวิญญาณ มันคือการหวนกลับไปเชื่อมต่อกับจักรวาล อันเป็นพลังงานระดับสูงด้วยความเข้าใจว่า เราจำเป็นต้องอยู่รอดและรุ่งเรือง และทั้งหมดนี้คือสารที่ฉันจะมอบให้แก่ลูก เมื่อลูกของฉันพร้อมที่จะมาแล้ว ฉันจะบอกลูกว่าพลังที่แท้จริงนั้นอยู่ในการเชื่อมต่อกับจักรวาลของเธอ และในการเชื่อมต่อนั้น เมื่อเธอศิโรราบท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งหลาย เธอสามารถแน่ใจได้เลยว่าเธอจะพบกับความปลอดภัย และในการเชื่อมต่อนั้น เธอจะรู้ว่าจักรวาลพร้อมที่จะสนับสนุนและช่วยเหลือเธออยู่เสมอ ขอบคุณค่ะ เอาละครับ เนื้อหาของคลิปก็จบลงตรงนี้ ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือ ต้นฉบับคลิปนี้ลงไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งแกเบรียลก็ตั้งครรภ์จริงๆในปี สองพันสิบแปด เธอได้ลูกชายและตั้งชื่อว่าโอลิเวอร์ เอาละครับ หวังว่าคงจะได้แง่คิดและกระบวนการเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาตัวเอง และพัฒนาทางจิตวิญญาณนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยถ้าต้องการรับชมรับฟังเนื้อหาดีๆแบบนี้อย่างต่อเนื่อง แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ